สวัสดีค่ะ พบกับเหมียวในช่องเหมียววาไรตี้ค่ะทุกคน วันนี้ค่ะเหมียวก็จะพามือใหม่สายเทคนิคนะคะ มาฝึกเก็งกำไรระยะสั้นนะคะ ในตลาดที่เป็นในช่วงขาลงค่ะทุกคน มันจะมีอยู่หุ้นกลุ่มใหญ่ๆนะคะ ที่เขาราคาร่วงลงมาค่ะทุกคน เป็นหุ้นพื้นฐานดีนะคะ มีปันผลค่ะ แต่ว่าเหมียวนะคะจะชอบนำหุ้นพวกนี้ค่ะ มาเก็งกำไรระยะสั้นค่ะทุกคน เพราะว่ายังไงเวลาเหมียวเข้านะ มันไม่เคยทำให้เหมียวผิดหวังเลยค่ะทุกคน เป็นหุ้นกลุ่มแบงค์ค่ะ สามตัวเน้นๆเลยนะคะ เหมียวก็จะพาทุกคนนะคะ มาฝึกวิเคราะห์ค่ะ เพื่อทำการบ้านนะคะ ซึ่งบางคนนะคะ อาจจะไปฟังคนอื่นมาหรือว่าไปดูข่าวมาอะไรเงี้ย เหมียวก็ไม่ได้ไม่ได้ว่านะ แต่ว่าเราสามารถดูข่าวได้ฟังข่าวได้ฟังเซียนได้ หรือว่าฟังจากโบรกเกอร์ที่เขาเก่งๆได้นะ แต่เราอย่าลืมว่าเราต้องนำมาฝึกวิเคราะห์เองฝึกทักษะเองด้วยนะทุกคน มันฝึกได้ง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่นะคะที่เหมียวเคยบอกทุกๆคนนะคะ ไว้แทบจะทุกคลิปเลยนะคะ ดึงหุ้นตัวพวกนั้นนะคะเข้ามาในพอร์ตก่อน อย่าเพิ่งเข้าซื้อนะ ทุกคนดูราคาการเคลื่อนไหว เวลาตลาดเวลาตลาดขาขึ้นเนี่ยมันขึ้นไปเท่าไหร่ เวลาตลาดขาลงเนี่ยมันลงมาเท่าไหร่ เท่าไหร่นี่คือกี่บาทนะคะ แล้วก็เวลาตลาด sideway เนี่ยไม่ไปไหนมาไหนเนี่ยราคามันขึ้นขึ้นลงลงหรือว่ามันทรงตัวอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยค่ะ เราลองฝึกดูพฤติกรรมของหุ้นที่เราเลือกเข้ามาในพอร์ตค่ะทุกคน รับรองค่ะไม่ติดดอยแน่นอน แล้วก็เราจะเก่งขึ้นจริงๆค่ะทุกคน แล้วทีนี้เหมียวก็จะบอกว่านะคะ หุ้นสามตัวเนี่ยเป็นหุ้นกลุ่มแบงค์เนาะที่มันเป็นหุ้นใหญ่แล้วก็ราคาร่วงลงมาที่เหมียวคอยดูแล้ว วันนี้ค่ะก็เลยจะนำเทคนิคแล้วก็วางแผนไปกับทุกๆคนนะคะ ก็จะหาจังหวะเข้าซื้อค่ะทุกคน เพราะว่ามันเป็นหุ้นต้นรอบค่ะทุกคน มันเป็นหุ้นต้นรอบที่เราแบบ คือแบบ volume มันกำลังจะมาแล้วแบบสัญญาณมันกำลังจะมาแล้วแบบ indicator ที่เราจะใช้อ่ะมันกำลังตัดกันแล้วก็หาจังหวะเข้าซื้อวางแผนเก็งกำไรนะทุกคน ซึ่งในคลิปนี้นะคะ ทุกคนเหมียวเปิดเผยให้กับทุกคนดูเลยนะว่าแผนที่เหมียวนำมาใช้เนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็มีอยู่สามแผนนะคะ ก็คือแผนแรกก็คือเวลาหาจังหวะเข้าซื้อค่ะ ว่าจะซื้อที่เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่กี่หุ้น แล้วก็แผนที่สองก็คือวางแผนตอนที่ราคาหุ้นมันขึ้น แล้วเราจะ take profit ที่เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ตัวที่สามเนี่ยค่ะสำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือถ้าหากว่ามันไม่เป็นไปตามแผนที่เราวางเอาไว้นะทุกคนแล้วราคาหุ้นมันร่วงลงมา เราจะมีวิธีการรับมือกับมันยังไงค่ะ เทคนิคแบบนี้ค่ะทุกคนเหมียวก็อยากจะนำมาแชร์ แล้วก็มาเปิดเผยให้ให้กับมือใหม่ทุกๆคนนะคะเพื่อนำไปใช้แล้วก็วิเคราะห์ต่อทำการบ้านฝึกทักษะกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไม่พูดเยอะกันแล้วนะคะ ก็ไปดูหุ้นสามตัวนี้กันเลยนะคะ ไปฝึกพร้อมๆกันเลยนะคะ ทุกคนไปกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนก็อย่างที่เหมียวเคยบอกทุกคนเอาไว้แล้วนะคะว่าก่อนที่เหมียวจะเข้าไปซื้อหุ้นแต่ละตัวเนี่ยเหมียวจะดึงหุ้นตัวนั้นๆนะคะเข้ามาในพอร์ตก่อนนะคะเพื่อที่จะดูการเปลี่ยนแปลงนะคะว่าเวลาหุ้นที่ดึงเข้ามาเนี่ยเวลาเขาขึ้นเนี่ยขึ้นกี่บาทแล้วเวลาลงเนี่ยเขาลงกี่บาทนะคะลงมาต่ำสุดที่เท่าไหร่สูงสุดที่เท่าไหร่เหมียวก็จะจดสถิติเอาไว้นะคะแทบทุกวันนะคะอย่างที่เหมียวเคยบอกทุกๆคนเอาไว้ใน ทุกๆคลิปเลยนะคะว่าเวลาเทคนิคของเหมียวเนี่ยเหมียวจะทำยังไงนะคะก็เนี่ยค่ะจะคอยดูราคาการเปลี่ยนแปลงของหุ้นแต่ละตัวที่เหมียวดึงเข้ามาในพอร์ตเอาไว้นะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็จะดูจังหวะนะคะว่าถ้าหากว่าหุ้นในพอร์ตเราเนี่ย ตัวไหนที่มันร่วงลงมาเยอะแล้วนะคะเราก็จะไปดูกราฟนะคะเพื่อที่จะใช้ตัวช่วยนะคะ indicator หาจังหวะซื้อจังหวะขายค่ะทุกคน ซึ่งตอนนี้นะคะก็จะมีหุ้นกลุ่มแบงก์อยู่สามตัวนะคะที่ตอนนี้อยู่ในช่วงขาลงนะคะแล้วก็ลงมาเยอะเหมือนกันนะคะเดี๋ยวก็จะลองหาจังหวะเข้าไปดูกราฟแล้วก็หาจังหวะเข้าซื้อลงทุนนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูกราฟตัวแรกของหุ้นตัวนี้กันเลยนะคะ ค่ะสำหรับกราฟตัวแรกนะคะของหุ้นในกลุ่มแบงค์นะคะก็จะเป็นของ K-Bank นะคะทุกคนตอนนี้นะคะราคาเขาก็ลงมาเยอะเหมือนกันนะคะตั้งแต่วันที่สองเดือนสี่นะทุกคนราคาก็ร่วงลงมาเยอะเหมือนกันนะคะซึ่งกราฟนะคะกราฟแท่งเทียนเนี่ยก็บอกแนวโน้มนะคะว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นขาลงหรือไซด์เวย์ให้กับเราได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะเราจะรู้ได้เลยนะทุกคนถึงแม้ว่ามือใหม่นะคะก็ดูออกนะคะว่าหุ้นตัวนี้อยู่ในช่วงขาขึ้นขาลงหรือว่าไซด์เวย์นะคะซึ่งตอนนี้หุ้นตัวนี้ก็อยู่ในช่วงขาลงนะคะเหมียวก็กำลังจะมาดูหาจับจังหวะเข้าซื้อนะคะเพื่อเก็งกำไรระยะสั้นค่ะทุกคนอันดับแรกเลยเหมียวก็จะตีเส้นแนวรับแนวต้านเอาไว้นะคะว่าหุ้นตัวเนี้ยช่วงเวลาที่เราจะเข้ามาเก็งกำไรเนี่ยในหนึ่งเดือนหรือเดือนครึ่งเนี่ย หุ้นตัวเนี้ยมันขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่ราคาที่เท่าไหร่แล้วก็ตีเส้นแนวต้านซึ่งในตัวอย่างก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะแล้วก็เขาร่วงลงมาต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะคะที่เจ้ามือเขารับเอาไว้ได้นะคะก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบาทห้าสิบสตางค์นะคะเนี่ยค่ะเมลก็จะตีเป็นเส้นแนวรับเอาไว้นะคะซึ่งถ้าหากว่าหุ้นตัวเนี้ย มันทะลุแนวรับของเหมียวลงมามันก็จะลงต่อนะคะแต่ถ้าหากว่าไม่ทะลุแนวรับแล้วกลับตัวขึ้นนะคะก็จะมองหาจังหวะเข้าซื้อแล้วก็ขายเก็งกำไรทยอยขายเก็งกำไรนะคะอย่างทุกคนนะคะก็จะเห็นเหมียวตีเส้นเอาไว้นะคะแนวรับ ล่างสุดนะคะแล้วก็แนวต้านบนสุดแล้วก็จะเห็นเส้นแนวต้านสีเหลืองของเหมียวนะคะซึ่งจะเป็นเส้นแนวต้านขั้นที่หนึ่งของเหมียวนะคะถ้าหากว่าเหมียวซื้อเข้าซื้อใน เหมียวเข้าซื้อในราคาต่ำสุดนะคะร้อยประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เนาะสมมุตินะคะ แล้วมันขึ้นมาที่แตะอยู่ที่แนวต้านที่เหมียวแนวต้านขั้นที่หนึ่งที่เหมียวตั้งเอาไว้นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บาทเนี่ย เหมียวก็จะทยอยขายประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หากว่าทะลุแล้วขึ้นไปแตะที่เส้นแนวต้านนะคะ บนสุดนะคะ เหมียวก็จะขายออกนะคะ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ในการวางแผนเนาะ แต่นะคะ ถ้าหากว่าแนวรับแนวต้านแนวโน้มแท่งเทียนแล้วยังไม่อุ่นใจนะคะ ก็จะมาใช้ตัว indicator ที่เป็นตัว แมค ดี นะคะ เข้ามาช่วยดูจังหวะนะคะว่าพอจะเข้าซื้อได้หรือยังนะคะ ถ้าหากว่ามือใหม่เนาะ ตอนนี้นะคะ เส้นสัญญาณกับเส้นราคาของ แมค ดี นะคะ ก็ล่วงลงมานะคะ ล่วงลงมาจนถึงแดนลบแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้เนาะ เนี่ยค่ะ แดนลบแล้วนะคะ แต่เขายังไม่ตัดกันนะคะ ซึ่งบางครั้ง ซึ่งถ้าเป็นมือใหม่เนาะ เบื้องต้นนะคะ หาจังหวะเข้าซื้อง่ายๆ ก็คือรอให้เส้นสัญญาณตัดกับเส้นราคาขึ้นนะคะ ถึงจะหาจังหวะเข้าซื้อนะคะ แต่อย่างเมียวอะ เหมียวก็ คอยดูหุ้นตัวเนี้ยมานานแล้วล่ะ ถ้าหากว่าเขาอยู่ในช่วงราคาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วไม่ทะลุแนวรับเนี่ย แล้วกลับตัวขึ้นนะคะ เหมียวก็จะหาจังหวะเข้าซื้อนะคะ เข้าซื้อสมมุติว่า วางแผนไว้ซื้อร้อยหุ้นนะคะ ก็จะเข้าซื้อเลยนะคะ จากนั้นเข้าซื้อเสร็จนะคะ ก็คอยดูราคานะคะ ว่าเขาจะขึ้นมาทะลุหรือว่าขึ้นมาแตะแนวต้านขั้นที่หนึ่งของเหมียวไหมนะคะ ถ้าขึ้นมานะคะ เหมียวก็จะทยอยขายเก็งกำไรออกมาประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วถ้าหากว่าทะลุแนวต้านขั้นที่หนึ่งขึ้นไปอีกนะคะ ก็จะทยอยขายออกให้หมดนะคะ เพื่อเอากำไรกลับเข้ามานะคะ แต่ถ้าหากว่าตัวนี้นะคะ มันไม่เป็นไปตามแผนที่เราวางเอาไว้นะคะ มันล่วงลงมานะคะ ทะลุแนวรับเราลงมานะคะ ทุกคน เหมียวก็จะมีแผนสำรองเอาไว้นะคะ ก็จะเก็บแกป ทุนเอาไว้อีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อที่จะซื้อถัวเฉลี่ยเข้าไปนะคะ จากซื้อในขั้นแรกแล้วนะคะ เพราะยังไงนะคะ เหมียวมั่นใจว่าหุ้นธนาคารตัวนี้นะคะ มันไม่เคยทำให้เหมียวผิดหวังทุกคน ถ้าใครใช้วิธีเนี่ยบ่อยๆนะคะ จะช่ำชองแล้วก็แม่นยำนะคะ ทุกคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อย่าลืมปัจจัยตลาดส่วนรวมด้วยนะคะ ว่า แนวโน้มตลาดส่วนรวมเป็นยังไงบ้างนะคะ เราก็ต้องเอามาวิเคราะห์กันด้วยนะคะ แล้วถ้าหากว่ามันไม่เป็นไปตามแผนมันร่วงลงมานะคะ เหมียวก็เก็บแกปเอาไว้อยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อที่จะซื้อถัวเฉลี่ยให้ราคามันไม่ได้ต่ำมากจนเกินไป รอให้รอบเขาขึ้นมาตัดกันแล้วเราก็ค่อยทยอยขายค่ะทุกคน จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับหุ้นกลุ่มแบงก์ตัวนี้นะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูอีกตัวนึงนะคะ ที่เป็นกลุ่มแบงก์เหมือนกันนะคะ ราคาก็ โอเคอยู่เหมือนกันจะถูกกว่าตัวนี้อยู่นะคะทุกคนค่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นของ เอส ซี บี นะคะทุกคนราคาก็ร่วงลงมาเยอะเหมือนกันนะคะตั้งแต่วันที่สองเดือนสี่ต้นเดือนเป็นต้นมานะคะเมียวก็ตีเส้นแนวรับแนวต้านเหมือนกันนะคะทุกคน บนสุดเท่าไหร่แล้วก็ล่างสุดเท่าไหร่ที่เจ้ามือเขารับได้นะคะแล้วก็จะตีเส้นแนวต้านขั้นที่หนึ่งเอาไว้นะคะไว้รอขายเก็งกำไรนะคะทุกคนก็จะใช้แผนเดียวกันกับตัว K-Bank เลยนะคะว่าถ้าหากว่า ราคานะคะทะลุแนวรับลงมานะคะเราก็จะมีแกป เก็บสำรองเอาไว้เพื่อที่จะซื้อถัวเฉลี่ยนะคะก็จะรอดูสัญญาณ แมค ดี นะคะสัญญาณ แมค ดี ตัดขึ้นนะคะเราก็จะซื้อถัวเฉลี่ยเข้ามานะคะทุกคนจากนั้นนะคะก็ถ้าหากว่า ราคาหุ้นปรับตัวขึ้นแล้วนะคะราคาตัดกันปรับตัวขึ้นแล้วแล้วก็ ทยอยเทขายเหมือนกันนะคะซึ่งกลุ่มเนี้ยที่เหมียวเลือกเอามาสามตัวเนี่ยมันจะเป็นแนวโน้มไปด้วยกันนะคะซึ่งตัวเนี้ยกับตัว เอส ซี บี กับตัว K-Bank ที่ผ่านมาค่ะมันร่วงลงเยอะแล้ว ตัวเส้น แมค ดี อะค่ะมันมันเหมือนชันมาแดนลบมากนะคะเดี๋ยวก็เนี่ยค่ะก็คอยจับจังหวะแล้วนะคะวางแผนเอาไว้แล้วนะคะว่าจะ เข้าซื้อที่เท่าไหร่ขายที่เท่าไหร่นะคะแล้วก็ หาทางหนีที่ไล่ไว้เหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะก็จะเป็นตัวอย่างของ เอส ซี บี นะคะแล้วตัวต่อมาตัวสุดท้ายค่ะทุกคนตัว บี บี แอล เนี่ยค่ะทุกคนไม่เคยทำให้เหมียวผิดหวังเหมือนกันนะคะทุกคนเหมียวถึงแบบไม่ค่อยไปลงทุนหรือว่าไปเทรดกับหุ้นที่เป็นหุ้นปั่นมากเท่าไหร่นะคะเหมียวก็จะมาเทรดกับหุ้นที่เป็นแบบพื้นฐานดีมีปันผลเอาไว้นะคะเพื่อที่จะได้อุ่นใจเนาะเราเป็นมือใหม่ทุนน้อยนะคะเราก็เหมียวก็ไม่อยากจะแนะนำทุกคนไปเล่นหุ้นปั่นนะคะบางครั้งหุ้นปั่นมันก็เหวี่ยงแรงนะคะมันน่ากลัวสำหรับมือใหม่นะคะ ก็เรามาเล่นหุ้นพื้นฐานดีมีปันผลดีกว่านะคะ เนี่ยค่ะถึงแม้ว่าจะราคาสูงแต่ว่าเข้าแต่ละครั้งเนี่ย มันไม่เคยทำให้เหมียวผิดหวังนะถ้าเหมียวใช้เทคนิคนี้นะคะก็คือ ดึงเข้ามาในพอร์ตนะคะคอยดูราคาการเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะคะ ดูแนวโน้มแท่งเทียนว่าอยู่ในแนวโน้มไหนขาขึ้นขาลงหรือว่า sideway จากนั้นก็ตีเส้นแนวรับแนวต้านเอาไว้ ถ้าไม่อุ่นใจก็ใช้ตัว แมค ดี เข้าช่วยในการจับจังหวะเข้าซื้อขายค่ะทุกคนเนี่ยค่ะมันเป็นเทคนิคเบื้องต้นนะคะในการเข้าเก็งกำไรระยะสั้นนะคะสำหรับนักเทรดเดอร์นะคะมือใหม่เนาะเนี่ยค่ะเหมียวก็จะใช้เทคนิคเนี่ยค่ะ มันก็ไม่เคยทำให้เหมียวผิดหวังเหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะผิดหวังก็ไม่ได้เยอะมากนะคะไม่ได้เป็นกังวลไม่ได้ติดดอยอะไรมากมายนะทุกคนเนี่ยค่ะตัว บี บี แอล นะคะตัวสุดท้ายนะคะในกลุ่มแบงค์ที่เหมียวจ้องอยู่นะคะ ก็ มันไม่ได้ลงแรงมากนะทุกคน เพราะว่าสังเกตจากกราฟ แมค ดี นะคะ เส้นสัญญาณกับเส้นราคานะคะ มันไม่ได้ดิ่งลงนะคะ ไม่ได้ดิ่งลงมากเหมือนสองตัวแรกนะนะคะ แต่มันก็พอจะมีหาจังหวะต้นรอบได้เหมือนกันนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ตอนนี้นะคะ แนวรับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาทนะคะ ถ้าหากว่าทะลุแนวรับลงมาเนี่ย เหมียวก็จะตีเส้นได้เลย ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทนะทุกคน ถ้าหากว่ามัน มันลงมาแตะที่ราคาเนี้ย เหมียวก็จะมีแกปอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อซื้อถั่วเฉลี่ยเข้าไปเพิ่มเนาะ แล้วรอให้เขาสัญญาณนะคะ ตัดขึ้นนะคะ แล้วก็ทยอยขายนะคะ อย่างเส้นสีเหลืองที่เหมียวตีเอาไว้เนาะ ก็จะเป็นเส้นแนวต้านขั้นที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเส้นจับจังหวะ ขายเอากำไรนะคะ ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรง ตรงส่วนนี้เอาไว้นะคะ แล้วก็อีกที่เหลือเนี่ย ถ้าหากว่ามันไปแตะที่เส้นแนวต้านบนสุดนะคะ หรือว่าทะลุขึ้นไปเนี่ย เราก็ไม่ได้ขายหมูไงทุกคน เราเอาเก็บแกปเอาไว้เพื่อที่จะขายอีกบางส่วนเพื่อจะเอากำไรเข้ามาอีกอย่างเงี้ยนะคะ เหมียวก็จะวางแผนไว้ประมาณนี้นะคะ สำหรับหุ้นกลุ่มแบงค์นะคะ ที่มันราคาร่วงลงมานะคะ ตามตลาดนะคะ ก็ลองเอาไปฝึกวิเคราะห์ทำการบ้านแบบนี้นะคะ รับรองนะคะ ทุกคนเก่งขึ้นแล้วก็ได้ความรู้มากขึ้นแน่นอนค่ะ
เหมียวก็หวังว่านะคะทุกคนคงจะชอบคลิปที่เหมียวนำเทคนิคดีๆมาฝากทุกคนนะคะก็ลองนำไปฝึกวิเคราะห์ดูนะคะแล้วก็ทำการบ้านต่อนะคะแล้วเทคนิคนี้นะคะทุกคนสามารถนำไปใช้กับหุ้นตัวอื่นๆได้เลยนะคะก่อนที่เราจะหาจังหวะเข้าซื้อขายนะคะทุกคนลองวางแผนดีๆทำการบ้านดีๆวิเคราะห์ดีๆนะคะรับรองนะคะทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะที่มาดูคลิปเหมียวแล้วก็ใช้เทคนิคดีๆที่เหมียวนำมาแชร์ให้กับทุกคนแบบว่าไม่กักเลยนะคะก็ฝากทุกคนค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ